วันนี้จะมารีวิว deck นี่เป็นของ โนวาแกปเปอร์นะ เป็นนี่โนวาแกปเปอร์เป็น deck หุ่นยนต์เทพอาร์เมลไลเซอร์นะหนึ่งกล่องเล่นได้สองกล่องยิ่งดีเขาให้80 58ไว้ให้เกิดมาเสริม มา แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง แป๊บนึงถ้าเกิดซื้อสองกล่องก็ประมาณ116 บาทนะ นี่ เห็นไหมครับ59 บาท ปึ๊บ กล่องตกกล่องตก59 บาทอยู่ตรงไหนนะ นี่ตั้งแต่ G แคนโนวาแกปเปอร์ เป็น ดิวิกัชชอนนะ เอามา นี่นะเห็นไหมครับ ต่อไปเป็นเกรด3เลยนะครับที่เป็นตัว ร่างอวตารเล็กนี้นะก็เป็นนี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้อ่านนะครับ
ใส่เสื้อยืดอ่ะนี่ไงเสื้อยืดคอเหลี่ยมด้วย
ยังไม่ได้กดเลย นี่นะครับ เป็นแคนที่แบบ เด็กดีด้วยนะคีโนวาแกปเปอร์ใครอยากจะเจอก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เนาะ ต่อไปก็จะเป็น ในมินดี้ตี เจ้าผม ให้ดูกันตี11,000นี่นะเป็นใบฟอยล์หนึ่งใบนะครับ ฟอยล์หนึ่งไม่ฟอยล์หนึ่งนะ ต่อไปก็เป็นการนี่นะครับเกรดสี่ เกรดสี่ นี่ นะครับ ขอผ่านที่นี้ด้วยกล้องอันตรสั่น นี่ สองใบนี้นะครับ เฮ้ยอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ มืดมืด รู้จักเขาว่ามืดไหม นี่นะครับ เป็นแคน ดีนะนี่แคน เป็นแคนที่แบบ เขาเรียกว่า deck ดีสำหรับ deck นี้นะ deck นี้หนึ่งกล่องเล่นได้สองกล่องยิ่งดีนะ นี่สองใบนี้เลยเป็น G Zone นะการไล่ ตีนี่ไม่มีตีนะครับ นี่นะครับกัน15,000ถ้าเกิดเราทิ้งเกรดศูนย์ที่มีคิวทิกเกอร์นะครับ นั้นก็ ฟาร์มดีนะ นี่ก็ต่อไปเป็นวันนี้นะครับ เป็นการคู่กันกับวันนี้นะคะเป็นการคู่กันกับวันนี้ นี่นะคะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนาะ ดูนะครับ เป็นการคู่กันก็ นี่นะ เนี่ยครับเป็นการคู่กัน ก็อาจจะ ไม่ได้ค่อยเหมือนนะครับเห็นไหมครับ นะ ในแทนที่แบบ
ไอ้น้ำข้าวแกยังกินไม่หมดเลย
เนี่ยครับเป็นการคู่เขาให้มาสอง นี่เขาให้มาสอง ก็เป็นสี่ใบดีไหมเก่ง สองสองก็สี่ สี่ใบเลยนะ แล้วว่าไหลถ้าเกิดมันใช้เมตาหรือท็อป 10 ก็ นำไม่ใช้ไม่เสริมเอาไปเสริมไม่ได้ นะครับต่อไปก็เป็นแบบนี้เลย นะ เป็น ดูนะ มันเป็นแบบนี้ นี่ เอาไปคู่กันกับอันนี้นะใบนี้นะครับ ใบนี้เป็นคู่กับใบนี้เลยคู่แบบนี้นะครับ
น้ำไอ้น้ำแข็งให้เราตัวหน่อยปะ
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันสามารถคอมโบได้เลยนะคอมโบแล้วตีแบบฟาร์มเก่งด้วยนะ เนาะให้เขาให้มาสอง สองสองดีเลยนะครับของมันดีดีด้วย เนาะมันนี่นะคะรับ คีย์เด็กมันดี ดีอย่างพรีเมียมนะครับอันนี้นะครับ โอ้ย เอาวะ อยู่ดีๆมือก็กดว่างเลย
แล้วไอ้นี่อยู่
นี่นะครับ ต่อไปก็เป็นมินิเลยสี่ใบ เมื่อลิงก์กันนะครับ และถ้าเกิดมีคำว่าไลเซอร์บนสนามได้บวก 2,000 ก็เป็น 12,000 ตีฟาร์มเก่ง ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ นี่ ทิวทิเกอร์ ถ้าเกิดเปิดการ์ดหนึ่งใบถ้าเกิดเป็นเกรดหนึ่งเราสามารถคอลงมา แล้วเกิดไม่ใช่เกรดหนึ่งหรือเกรดสองเอ้ยถ้าไม่ใช่เกรดหนึ่งก็เข้ากองนะ นี่ มาเอาไปฟาร์มเก่งด้วยอย่างนี้นะ คือว่าถามว่า อันนี้ให้แนะนำไหมก็แนะนำให้ใส่เด็กของโนวาแกปเปอร์นะ ที่เป็นสายออตอนหรือสายคอมโบนะ แล้วนี่ก็สองใบนะครับนี่ สองใบนี้สองใบหาจากกล่องนี้นะครับนี่ นะ เมื่อวสนามมีคำว่าไลเซอร์ได้บวก3บวกประมาณ 2,000 นะครับ ก็กลายเป็น11,000เอ๊ะ11,000มันก็ ดีอยู่นะแบบเอาฟังเก่ง นะมันจะมีการหนึ่งยัสโซ ใบนี้สี่ใบนะครับ ใบนี้นะครับ นี่สี่ใบ เมื่อการสนามถูกเลสเราสามารถกลับมา stand ก็ ซึ่งมันเป็น deck ที่แบบดีเลยนะครับ เป็น deck ดีเลย คือแบบดีมากๆเลยนะครับ ฟังเก่งด้วยนะ ฟังเก่งด้วยนะสี่ใบ สี่ใบนี้นะครับ ฟังเก่ง นะ ต่อไป ก็เป็นเกรดหนึ่งนะครับ นี่ นำการห้าใบลงเข้าสู่ช่อง G นะ มันเป็น deck ดีเลยนะ เข้าสู่ช่อง G นะ คือดีแล้วก็ต่อไปเป็นการ์ด สองใบนี้เลยนะครับ มาเพิ่งนะครับแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ เป็นใบดีนะครับ ที่เอาไว้ยัดโซนะ ถ้าเกิดเราสามารถจ่ายคอเราสามารถเลือกการ์ดที่ถูก rest กลับมา stand ก็ตีได้อีกครั้งหนึ่ง มันถึงซึ่งมันดีนะครับนี่ นะครับ นี่นะเมื่อ boost อยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ นี่นะครับสี่ใบ ชื่อแทงไซไลเซอร์นะสี่ใบ เมื่อ unit นี้ไม่สามารถถูก resize คือแบบไซส์ลดอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถไซส์ลดได้ ก็เก่งดี ต่อไปก็เป็นมินิครับ Cannon Riser Cannon Riser นะครับ ก็ ประมาณ deck ดีเลย เช่นเคยนะครับ เป็น deck ดี นี่ เมื่อการนี้โจมตีได้รับบวก3,000ก็เป็นหมื่น หมื่นหนึ่งเลย ค่อนข้าง deck จะดีด้วยนะ deck อาจจะดีด้วย ต่อไปก็เป็นสองวันนี้นะครับ ชิโดมิกไลเซอร์ เปิดการ์ดสามเนื้อโนวาหนึ่งใบขึ้นมือ และสองใบลง drop มันเป็น G Zone ดีนะ คือมัน deck ดีมากๆ ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ นี่ เออโบไลเซอร์คันตอน นี่นะครับ อ่ะ ให้ทุกคนอ่านเนาะ ตี5,000คิหนึ่ง เนาะ ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ life check เขาให้มาสี่ใบเลยนะครับสี่ใบ เห็นไหมครับสี่ใบ life check ตัวแบบดีเลยอย่างนี้เลย นี่นะคะเขาก็ให้มาสี่ใบ มาสี่ใบเหมือนกัน นี่สี่ใบ นี่เขาให้มาสี่ใบเหมือนกันนะครับ เอาไปฟาร์มจั่ว นี่เขาก็ให้มาสี่นะครับ เป็นฮิสเตอร์นะครับก็ค่อนข้างจะดีนะครับ สองใบนะครับนี่ มันบวก15,000แล้วก็กัน15,000นะเป็นมันตัดจีน่าจะเก่าแล้ว นี่สองใบนี้ก็เหมือนกัน นี่ บวกประมาณ10,000นะครับ แล้วกัน20,000ก็ นะ กันนะครับ ที่เด็กนะ ถือว่าเก่งไหม ก็เก่งพอตัวอยู่นะ นะแป๊บนึงนะครับนี่นะครับสี่ใบนี้นะครับ เป็นการ์ดฟอยล์นะครับเห็นไหมครับ นี่การ์ดฟอยล์นะครับ เป็นการ์ดฟอยล์ นี่ก็เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ นี่ก็เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ นี่ก็เป็นการ์ดฟอยล์นี่คือแผ่น Dimension Police นะครับนี่ นะเป็นของนี่ เคน นะก็อาจจะไม่เข้าใจเป็นแบนแบนลิงก์ลอยลอยนะครับสีเลย ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ บ๊ายบาย